Code_Controller สวัสดีครับ ในวันนี้นะครับผมจะมาพาเพื่อนๆนะครับ สร้างเกมคณิตศาสตร์แบบ ทรีดี กันนะครับ ซึ่งด้วยแนวคิดมาจากเกม Subway นะครับ Subway เป็นเกมมือถือที่ดังมากๆเลยนะครับ ที่ให้เราวิ่งหนีตำรวจเนาะแล้วก็กระโดดข้ามรถไฟนะครับ แล้วก็ระบบการเล่นก็คือจะให้เราเนี่ยเลือกเปลี่ยนตัวละครนะครับแล้วในระหว่าง สาม เลนเนาะแล้วตัวละครมันจะวิ่งไปเองนะครับอ่าเราก็เลยจะมาปรับใช้กับตัวสร้างเกมคณิตศาสตร์ของเราบ้างนะ แต่จะเป็นการสร้างด้วย Canva AI นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าง่ายมากเพียงแค่วาง prompt ไว้ก็จบเลยนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เราเปิด prompt ขึ้นมาเลยนะครับ prompt นี้จะอยู่ที่ลิงก์คำอธิบายใต้คลิปนะครับ ถ้าเปิด prompt ขึ้นมาแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนจะเอา prompt นี้ไปใช้เลยก็คลุมคัดลอกได้เลยครับ แต่ถ้าอยากจะแก้ไข prompt ก็ให้มาที่คำว่าไฟล์นะฮะ แล้วก็เลือกทำสำเนาหรือว่า make a copy นะครับ จากนั้นก็ตั้งชื่อสำเนาแล้วก็กด make a copy หรือทำสำเนาได้เลยนะครับ ทีนี้เพื่อนๆก็จะสามารถแก้ไข prompt ได้ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดู prompt ไปพร้อมกันนะครับ prompt นี้บอกเลยว่าไม่ไม่ยากนะครับ แต่ว่าตอนที่ผมคิดเนี่ยคือใช้เวลาอยู่ <laughs> โอเคนะครับ ก็บอกเขาว่าสร้างเกม ทรีดี ชื่อเกม Math Runner นะครับ โดยใช้ เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส JavaScript โอเค รายละเอียดที่ต้องการนะครับ ฉากเกมเป็นพื้นถนน สาม เลน อ่า มีซ้ายกลางขวา ผู้เล่นสามารถวิ่งเปลี่ยนเลนได้นะฮะ แล้วก็ผู้เล่นเป็นกล่องสีน้ำเงินนะครับ อยู่ด้านล่างของหน้าจอ ควบคุมผู้เล่นด้วยปุ่มลูกศรซ้ายขวานะครับ เพื่อเปลี่ยนเลน และผมบอกให้เขารองรับการใช้ทัชสกรีนบนโทรศัพท์ด้วยนะครับ ไม่งั้นมันจะเล่นได้แค่บนคอมนะฮะ แล้วก็แสดงโจทย์คณิตศาสตร์ เช่นเจ็ดคูณสี่นะครับ ไอ้ตรงเช่นเนี่ยสำคัญมากนะครับ มันจะเป็นตัวกำหนดโจทย์ในเกมว่ามันจะออกมาแนวไหน ถ้าอยากให้โจทย์เป็นบวกก็มามาเปลี่ยนจากคูณเป็นบวกก็ได้นะครับ แล้วก็เอ้ยหรือว่าจะจะเปลี่ยนเป็นโจทย์แนวอื่นก็เปลี่ยนตรงนี้ก็ได้นะครับเป็นวิชาสังคมเป็นวิชาภาษาไทยนะครับ เปลี่ยนตรงนี้ได้ แล้วก็สุ่มตัวเลือก สามคำตอบ ให้มีถูก หนึ่ง ตัวเลือกนะครับ แล้วก็กล่องสี่เหลี่ยมสีต่างๆเนี่ยให้มีตัวเลขแปะทุกด้านของคิ้วของกล่องนั่นเองนะครับ อ่ากล่องคำตอบจะเคลื่อนเข้ามาหาผู้เล่นจากระยะไกลนะฮะ แล้วก็ถ้าผู้เล่นชนกล่องที่ถูกให้บวกหนึ่งคะแนน ถ้าชนกล่องที่ผิดให้ลบหนึ่งคะแนนนะครับ คะแนนต้องไม่สามารถติดลบได้นะครับ อ่าแล้วก็หลังจากตอบระบบจะสุ่มโจทย์ใหม่ขึ้นมานะครับ อ่ามีระบบคะแนนที่อัปเดตเรียลไทม์ด้านบน มีทั้งหมด ยี่สิบ ข้อเมื่อเล่นจบให้แสดงคะแนนนะครับ บันทึกคะแนนใน Leaderboard ให้ใช้การบันทึกแบบ Local Storage นะครับ อ่าแล้วก็แสดงเส้น ยู ไอ ความคืบหน้าด้วยนะครับ อ่าผมบอกเขาว่าให้มีเสียงเอฟเฟกต์นะครับ เช่นเสียงตอนตอบถูกและเสียงตอนตอบผิดนะครับ อ่าแล้วก็ใช้มุมกล้องนะครับพื้นฐานของ ทรี ดอท เจ เอส นะครับ เพื่อให้ดูเป็น ทรีดี เนาะ มีการแสดงผลแบบ responsive สำหรับทุกหน้าจอนะครับ เวลาไปเล่นบนโทรศัพท์มันก็จะได้ปรับขนาดของสิ่งของข้างในได้นะครับ อ่าแล้วก็หน้าเริ่มเกม ให้มีหน้าเข้าเกมนะครับ แสดงชื่อเกม Math Runner ทรีดี นะครับเนี่ยเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนชื่อเกมตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็มีช่องกรอกชื่อผู้เล่น มีปุ่มเข้าเกมนะครับ ด้านล่างแสดง Leaderboard และคะแนนที่บันทึกไว้จาก Local Storage นะครับ แล้วก็ตกแต่งให้มีกล่องสีน้ำเงินลอยวนชื่อเกมไปมา โอเคนะครับ ในหัวตอนนี้คือดูดีมาก อ่า เสร็จแล้วเราก็ทำการคลุมนะครับ จากนั้นก็คลิกขวาแล้วก็เลือก Copy นะครับ แล้วก็มาที่ Canva นะครับ จากนั้นกด Canva AI นะฮะ แล้วก็กดเขียนโค้ดให้ฉันหน่อยนะครับ จากนั้นเราก็เพจหรือวาง prompt ลงไปเลยนะครับ เสร็จแล้วกดส่งหรือ Submit นะครับ โอเค ก็รอระบบ Canva เขาจะเขียนโค้ดให้เรานะครับ ซึ่งต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าในขั้นตอนการเขียนโค้ดเนี่ยทุกครั้งจะเป็นการเขียนใหม่หมดเลย เพราะฉะนั้นต่อให้จะเป็น prompt เดียวกัน รูปแบบลักษณะเกม หรือว่าลักษณะของกราฟิกต่างๆ มันจะแตกต่างกันนะครับ พูดง่ายๆว่าจะเป็นคนละเกมเลยที่มีระบบเดียวกัน สคริปต์เดียวกันประมาณนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นบางทีถ้าเราวางไปแล้ว แล้วเกมออกมาดูไม่ไม่ค่อยโอเคเลยนะครับ เราก็เอา prompt เดิมเนี่ยแหละครับ วางลงไปใหม่กดส่งใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ บางทีพอ generate ออกมา Canva เขาจะเติมบางอย่างเนาะ อย่างเช่นเติมฉากหลังเติมอะไรเงี้ย มันอาจจะมีเวอร์ชั่นไหนที่ตรงใจเรานะครับ อ่าโอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ โหดูดูดีมาก ไอตัวแบบกล่องข้อความเนี่ยเขาทำเป็น glass ด้วย ทั้งที่เราไม่ได้บอกเนาะ Math Runner ทรี ดี นะครับ โอเค มาลองพิมพ์ชื่อของเราลงไปนะครับ โหดูดิ พวกสีเส้นกรอบอะไรคือดูดีมากเลยนะเวอร์ชันนี้ชอบมากเลยนะครับ แต่ว่าเราต้องมาทดสอบดูก่อนนะครับ บางทีอาจจะเจอบั๊กบางอย่างนะครับ ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่ไม่พอใจเราก็มาเนี่ยพิมพ์ที่ช่องแชทตรงนี้นะครับ แล้วก็บอกเขาเลยนะครับว่าอันนี้มันผิดพลาดให้แก้เป็นแบบนั้นแบบนี้นะครับ ได้เลยนะ โอเค เรามากดเริ่มเกมนะครับ โอ้ดูดีนะครับ ดูดีนี่นะครับ เย่อันนี้ถูกนะครับอ๋อพอถูกแล้วแบบกล่องมันขยายใหญ่ขึ้นเนาะ อ่า ถ้าผิดกล่องมันเล็กลงอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ใช้วิธีการนั้นนะครับ คะแนนตอนนี้เป็นศูนย์นะครับ อันนี้ผิดรัวๆเลย อ่านี้ร้อยยี่สิบใช่ไหมครับ อ่าปึ๊บ อ่า ถ้าถูกได้หนึ่งคะแนนเห็นไหมครับ อ่า ผมจะบอกเขาว่าเพิ่มเสียงเอฟเฟกต์ถ้าตอบผิดให้มีเสียงผิด ถ้าตอบถูกให้มีเสียงถูกนะครับ อ่า ลองกดเพิ่มเข้าไปนะครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวดูคร่าวๆระบบคะแนนก็ถือว่าโอเคนะ จะมาดูว่าเขาจะบันทึกคะแนนให้ไหมนะครับ ลองกลับไปที่หน้าแรกเนาะ อ่า เห็นไหมฮะ ระบบคะแนนถือว่าใช้งานได้ปกตินะ leaderboard ดูนะฮะ เนี่ยหนึ่งอนุกูล เอส เอ็ม อาร์ ที่เรากรอกไปเมื่อกี้ใช่ไหมครับ อ่า ได้หนึ่งคะแนนเห็นไหมฮะ เอาละนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นเวอร์ชันที่แปดนะฮะ แต่ว่าไม่ได้แก้อะไรเยอะแยะนะครับ ก็คือผมแก้ทีเล็กทีละน้อยเนาะ ก็จะมีบอกให้เขานะครับ เพิ่มตัวเสียงเอฟเฟกต์เนาะ แต่ว่าตัว Canva เนี่ยเขาแจ้งมาว่าในบางเครื่องเนี่ยเสียงเอฟเฟกต์มันอาจจะไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็เคยเจอนะ แบบว่าอย่างเช่นมันมีเสียงอะแต่เปิดเครื่องเรามีเสียง ไปเปิดเครื่องอื่นไม่มีเสียง ไปเปิดอีกเครื่องนึงดันมีเสียงเฉยอะไรเงี้ยนะครับ อืมเขาก็เลยใส่เป็นเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ข้อความมาให้นะครับเนี่ย มีการกดทดสอบได้ด้วยครับเนี่ยถ้าเกิดตอบถูกจะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าตอบผิดอ่าหน้าจอสั่นด้วยนะฮะ แล้วเราสามารถเลือกปิดได้ด้วยนะ เออ นี่คือดีมากเนี่ย เลือกปิดได้ด้วยนะครับ หรือจะเปิดไว้ก็ได้นะครับ เนี่ย แล้วผมก็เพิ่มฉากหลังนะครับที่เป็นตึกนะครับ เนี่ย ตึกจะสีจางๆเนาะนะครับ อ่า ก็เพิ่มประมาณนี้แหละนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะไป สร้างเป็นเว็บแอปของเราแล้วก็เอาไปเผยแพร่แล้วเราจะมาทดสอบกันอีกรอบหนึ่งเนาะก็กดใช้ในดีไซน์นะครับ เลือกเว็บไซต์นะครับ ก็มาตั้งชื่อเกมของเราก่อนนะครับ อ่าเกมเราชื่อว่าเกม Math Runner 3D เนาะโอเคนะครับ จากนั้นนะครับเรามากดดูตัวอย่างนะครับ อ่านี่คือตัวอย่างบนคอม ทีนี้ตรงเนี้ยเราสามารถดูตัวอย่างบนมือถือได้นะครับอ่าดูฮะบนมือถือก็ดูดีนะ เห็นไหมฮะ เรากดเผยแพร่เว็บไซต์นะครับ นี่นะฮะก่อนที่เราจะตั้งชื่อเว็บและเผยแพร่เนาะเรามาที่การตั้งค่าก่อนนะครับ จากนั้นเรามาดูที่ตรงนี้ครับ ตัว C ตัวนี้คือไอคอนของเว็บไซต์เรานะครับ ซึ่งไอคอนคือตรงนี้ครับ เห็นไหมฮะเนี่ยทุกเว็บไซต์เขาจะมีไอคอนเฉพาะของเขาเห็นไหมครับ อ่าแต่เราอยากจะเปลี่ยนเนาะเพราะว่าไอคอนนี้มันเชยใช่ไหมครับ ก็ให้เรามาที่เว็บ Flat Icon นะครับ มาแล้วนะครับเราพิมพ์ค้นหาคำว่า match นะครับ หรือว่าอ่าเป็นไอคอนที่เราอยากต้องการหาได้เลยนะครับ เนี่ยนะครับอ่าผมจะเอาเป็นรูปลูกคิดแล้วกันดูคลาสสิกดีเนาะรูปนี้นะครับ เปิดขึ้นมานะครับ ก็กดดาวน์โหลดได้เลยครับ เราจะโหลดเป็น พี เอ็น จี นะครับ อ่าก็ลงเครื่องเรียบร้อยนะครับเนี่ย คือรูปที่มาใช้ทำไอคอนเนี่ยจะต้องเป็นรูปที่เป็นแบบภาพสี่เหลี่ยมจัตุรัสเท่านั้น จริงๆเป็นรูปอื่นก็ได้ออกแบบเองใน Canva ก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเค เรากดบวกนะครับ มาที่ดาวน์โหลดของเราเนาะอ่าบวกรูปเข้ามานะครับ ก็รอเขาอัปโหลดสักครู่นะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ เราก็กดเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มาตั้งค่าอย่างอื่นนะครับอ่าการค้นหาจากเครื่องมือเปิดไว้นะครับ แล้วก็อันนี้ครับ Preview Social Media เปิดไว้นะครับสำคัญมากนะครับ ก็คือถ้าเราไม่ใส่เวลาเราแชร์ลิงก์ไปให้คนอื่นเล่นเนี่ย มันจะเป็นแค่ลิงก์ลิงก์แบบไม่มีภาพประกอบ แต่ถ้าเราอยากใส่ภาพประกอบให้เรามาอัปโหลดตรงนี้ ผมจะใช้วิธีการแคปภาพหน้าจอนะครับ นี่อ่าแคปเอาภาพนี้แหละนะครับอ่าได้แล้วนะครับ เสร็จแล้วเรามากดที่อัปโหลดนะครับอ่าจากนั้นเรามาเลือกรูปที่เราแคปไว้เมื่อกี้นะครับโอเคใส่ลงไปครับเห็นไหมฮะเวลาที่เราแชร์ไปนะครับใน ไลน์ ในเฟซในอะไรก็ตามนะครับ มันก็จะแสดงตัวอย่างภาพนี้ด้วยนะอ่าดูดีขึ้นมาเยอะนะครับ กดดำเนินการต่อเพื่อเผยแพร่นะครับ กดคลิกที่รูปอ่าดินสอนี่นะครับ เพื่อแก้ไขชื่อเว็บ โอเค เสร็จแล้วเราก็จะ Math Runner 3D เนาะอันนี้ชื่อเว็บเราเขาตั้งมาให้ เราจะเปลี่ยนก็ได้นะครับ แต่ถ้าจะตามนี้ก็กดเผยแพร่ได้เลยนะครับ อ่าก็รอเขาเผยแพร่ให้เสร็จนะครับ เรียบร้อยนะครับ อ่าพอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดคัดลอกลิงก์นี้เอาไปส่งต่อให้นักเรียนของเราหรือว่าให้คนทั่วไปเล่นได้เลยนะครับ หรือเราจะมากดดูในเว็บไซต์นะครับนี่เพื่อที่จะมาดูเกมเต็มๆของเรานะครับ นี่คือเกมจริง ๆของเราแล้วนะครับอ่าเห็นไหมไอคอนของก็เปลี่ยนแล้วนะครับ โอเค กด เอฟ สิบเอ็ด เพื่อเข้าหน้าจอใหญ่นะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาทดสอบเล่นกันนะครับ ตอนนี้ถือว่าดูดีมากๆเลยนะครับเอฟเฟกต์ผมจะเปิดไว้นะครับอ่ากรุณาใส่ชื่อนะครับ ผมจะใส่ว่าชื่อผมเลยนะครับ อ่าโอเค กดเริ่มเกมนะครับ นี่เห็นไหมครับ อ่า ตอบผิดเห็นไหมหน้าจอสั่นนะครับ นี่ตอบผิดหน้าจอสั่นนะครับ อันนี้แต่ถ้าเราตอบถูกดูนะครับปุ๊บอ่าเห็นไหมครับ เราก็จะได้คะแนนนะครับ เนี่ยตอบผิดนะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะทดสอบไปจนจบเนาะดูซิว่าระบบคะแนนระบบการบันทึกคะแนนเป็นยังไงเนาะ โอ้โห ได้เจ็ดคะแนนนะครับ เรากดเล่นอีกครั้งก็ได้นะครับ แต่เราจะกดกลับหน้าจอแรกนะครับ กลับหน้าแรกเนาะอ่าเห็นไหมครับ leaderboard มาแล้วนะครับ นี่ผู้เล่นได้เจ็ดคะแนนนะครับ ผู้เล่นคนที่หนึ่งเนาะ โอเคนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสร้างเกมคณิตศาสตร์แบบ ทรีดี Math Runner นะครับ จริงๆเพื่อนๆก็ถ้ามีเวลาเนาะผมเนี่ยไม่อยากให้คลิปมันยาวก็จบที่ตรงนี้ แต่ว่าพูดอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเราทำระบบเกมหลักๆของเราเสร็จแล้วเนาะในเรื่องการตกแต่งเพิ่มเติมเนี่ย เพื่อนๆไปพิมพ์บอกในเวอร์ชั่นถัดไปถัดไปถัดไปอีกได้เลยนะครับ อืมตกแต่งนั่นตกแต่งนี่ฉากหลังหรือว่าลองปรับโมเดลตัวละครเป็นแบบนั้นแบบนี้อะไรแบบนี้นะครับ เอออันนี้ก็สามารถทำได้นะ อืมลองไปทำเพิ่มเติมกันดูนะครับสำหรับในวันนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้เนาะก็ฝากนะครับสุดท้ายอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งนะครับ แล้วก็ผมยังเปิดรับ donate อยู่นะครับ ถ้าถูกใจก็ donate ก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ Code Controller ลาไปแล้ว สวัสดีครับ ขอบคุณครับ